แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
แมนยูเจอปัญหาใหญ่ ฮาร์กรีฟถึงกับเตือน กองหน้านายประตูคือจุดตาย และทำไมอาโมริมถึงเลือกบายินดีแทนโอนาน่า มาดูกันครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมนยูสไตล์ช่องที่อัปเดตข่าวฟุตบอลร้อนๆ ของสโมสรปีศาจแดง วันนี้เรามาพูดถึงทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังเจอวิกฤตหนักในช่วงต้นฤดูกาล 2025 ถึง 2026 หลังจากผลงานสะดุด 2 นัดติด ล่าสุดเสมอกับฟูแล่ม 1-1 ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงเริ่มกังวลใจไม่น้อย และคนที่ออกมาเตือนแบบตรงๆก็คือโอเว่น ฮาร์กรีฟส์อดีตมิดฟิลด์ของทีม ที่ชี้ว่าปัญหาใหญ่สุด คือตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าและผู้รักษาประตู ซึ่งอาจเป็นจุดตายที่ทำให้ทีมพลาดแชมป์ในฤดูกาลนี้ ย้อนกลับไปดูผลงานของแมนยูใน 2 นัดแรกกันก่อนครับ เปิดฤดูกาลด้วยการแพ้คาบ้านให้อาร์เซนอล0-1 แบบน่าผิดหวัง แฟนบอลคาดหวังว่าจะเห็นทีมแก้ตัวในนัดที่ 2 แต่กลับทำได้แค่เสมอกับฟูแล่ม 1-1 ในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นี่คือสัญญาณเตือนภัยชัดเจนว่า ปีศาจแดงกำลังมีปัญหาภายในทีม โดยเฉพาะในแดนหน้าและแดนหลังที่ดูไม่มั่นคงเอาซะเลย ฮาร์กรีฟส์ซึ่งเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนยูมาแล้วในปี 2007 และ 2010 ออกมาวิเคราะห์แบบเจาะลึกผ่านรายการพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นส์ว่า สโมสรเก่าของเขาต้องรีบแก้ไข 2 ตำแหน่งสำคัญนี้ด่วน ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ฮาร์กรีฟส์พูดชัดเจนเลยครับว่า ผมรักเอ็มเวโม ผมรักกุนย่า แม้ว่าบรูโน่มีเกมที่แย่ในวันนี้ แต่สิ่งที่ผมกังวลมากที่สุดคือ สถานการณ์ของผู้รักษาประตูยังไม่ได้รับการแก้ไข และสถานการณ์ของกองหน้าก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข เขาย้ำว่าตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าและผู้รักษาประตูคือหัวใจของทีมฟุตบอลทุกทีม และเขาไม่เคยเห็นทีมไหนคว้าแชมป์ได้ โดยปราศจากผู้เล่นระดับโลกใน 2 จุดนี้เลยสักครั้ง เรานึกภาพดูสิครับ ถ้ากองหน้าทำประตูไม่ได้และนายประตูเซฟไม่อยู่ ทีมจะไปรอดได้ยังไง ฮาร์กรีฟยังบอกอีกว่า บางทีพวกเขาอาจจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ในสัปดาห์หน้าก็ได้ แต่ผู้รักษาประตูกับกองหน้าต้องได้รับการแก้ไข ที่น่าสนใจคือฮาร์กรีฟชื่นชม 2 ผู้เล่นอย่างเอ็มเวโมและกุนย่าว่ายอดเยี่ยมมาก โดยบอกว่าเอ็มเวโมและกุนย่านั้นยอดเยี่ยม แต่กับคนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าสุดและหลังสุด พวกเขาต้องแก้ไขจุดนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่อาจเป็นการเปรียบเทียบว่าผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆของแมนยูยังพอมีแวว แต่กองหน้าและนายประตู คือจุดอ่อนที่ฉุดทีมลงเหว โดยเฉพาะในฤดูกาลที่การแข่งขันดุเดือดแบบนี้ แมนยูเจอโปรแกรมหนักรออยู่ข้างหน้าเลยครับ นัดต่อไปเปิดบ้านเจอเบอร์ลี่ ซึ่งฮาร์กรีฟส์บอกว่าคุณคาดหวังได้เลยว่าพวกเขาน่าจะชนะ แต่หลังจากนั้นต้องดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซี ซึ่งเป็นงานหินจริง ๆ ถ้าปัญหาเหล่านี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขทีมอาจเจอหายนะได้ มาวิเคราะห์กันลึกๆหน่อยครับ ทำไมฮาร์กรีฟส์ถึงเน้น 2 ตำแหน่งนี้ สำหรับกองหน้าตัวเป้า แมนยูในฤดูกาลนี้ดูเหมือนยังขาดนักเตะที่คมกริบแบบโรนัลโดหรือรูนี่ในอดีต แม้จะมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นตัวสร้างสรรค์ แต่เกมล่าสุดบรูโน่เองก็ฟอร์มหลุดทำให้ทีมขาดความเฉียบคมในการจบสกอร์ ส่วนผู้รักษาประตูนี่คือจุดที่แฟนบอลถกเถียงกันมานาน หลังจากที่ DKR จากไปทีมยังหาคนแทนที่ไม่ได้แบบเต็มตัว เสียประตูง่ายๆใน 2 นัดแรก ยืนยันได้ชัดเจน ฮาร์กรีฟซึ่งเคยเล่นในทีมแชมป์เห็นชัดว่าถ้า 2 ตำแหน่งนี้ไม่แข็งแกร่ง ทีมจะไปไม่รอดในลีกที่โหดหินอย่างพรีเมียร์ลีก แต่ก็ยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับ ฮาร์กรีฟบอกว่าถ้าทีมรีบแก้ไขในตลาดซื้อขายที่ยังเปิดอยู่ สัปดาห์หน้าอาจมีข่าวดี เช่นการดึงกองหน้าตัวเป้าชั้นนำหรือนายประตูมือหนึ่งเข้ามาเสริมทัพ นี่คือโอกาสที่รูเบน อาโมริมผู้จัดการทีมต้องคว้าไว้ให้ได้ ถ้าทำสำเร็จ แมนยูอาจพลิกสถานการณ์กลับมาลุ้นแชมป์ได้แบบเซอร์ไพรส์ เอาละครับ เรามาปิดท้ายด้วยประเด็นคำถามที่อยากชวนทุกคนมาถกกันครับ คุณคิดว่าแมนยูควรซื้อใครมาแก้ปัญหา กองหน้าตัวเป้าและผู้รักษาประตู หรือปัญหาจริง ๆ อยู่ที่แท็กติกของรูเบน อโมริมครับ คอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็น reaction หลังเกมเสมอฟูลแลมเมื่อคืน เมื่ออาโมริมเผยเหตุผลเลือกบายินดีเฝ้าเสา แล้วทำไมโอนาน่าต้องรอโอกาสต่อไป เราไปติดตามเรื่องนี้กันครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของกุนซือหนุ่มไฟแรง รูเบน อาโมริมเพิ่งบุกไปเก็บผลเสมอ 1-1 กับฟูลแลมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเกมนี้สร้างความฮือฮาไม่น้อยเมื่ออัลตาย บายินดี ผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงต่อเนื่องเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกัน หลังจากที่เขาได้ลงเล่นในเกมเปิดฤดูกาลที่ทีมแพ้อาร์เซนอล 0-1 คำถามที่แฟนบอลและสื่อตั้งตารอคำตอบคือทำไมอาโมริมถึงเลือกบายินดี ลงตัวจริงแทนอันเดร โอนาน่ามือกาวตัวหลักที่หลายคนคาดหวัง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกคำอธิบายจากปากของกุนซือชาวโปรตุเกส พร้อมตั้งประเด็นให้ขบคิดถึงอนาคตของตำแหน่งผู้รักษาประตูในทีมปีศาจแดง เป็นที่ทราบกันว่าอันเดร โอนาน่าพลาดช่วงปรีซีซั่นเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาหลัง ซึ่งทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องเลย แต่ล่าสุดโอนาน่ากลับมาฟิตสมบูรณ์และมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่เครเวนคอตเทจแล้ว อย่างไรก็ตามอาโมริมยังคงตัดสินใจให้โอกาสบายินดีลงสนามต่อ ซึ่งจุดนี้ทำให้สื่อและแฟนบอลจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เมื่อถูกสื่ออย่าง BBC ถามถึงเหตุผลในการตัดสินใจครั้งนี้ อาโมริมตอบอย่างชัดเจนและหนักแน่นว่า ผมให้ความสนใจกับผู้รักษาประตูของเราเช่นเดียวกับผู้จัดการทีมทุกคน ผมพิจารณาจากการซ้อม สิ่งที่ได้เห็นในช่วงปรีซีซั่นในเกมการแข่งขันและพยายามตัดสินใจว่าใคร คือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดที่จะใช้ในแต่ละเกม และผมจะทำแบบนั้นต่อไป คำตอบนี้สะท้อนถึงแนวคิดของอาโมริมที่เน้นการตัดสินใจอย่างเป็นระบบ และยึดผลงานในสนามซ้อมเป็นหลัก ไม่ยึดติดกับชื่อชั้นหรือสถานะตัวหลักของนักเตะ ซึ่งนี่อาจเป็นสัญญาณว่าบายินดีกำลังอยู่ในช่วงพิสูจน์ตัวเอง และอาจท้าทายตำแหน่งมือหนึ่งของโอนาน่าได้ในอนาคต อัลตาย บายินดีวัย 27 ปีย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ปี 2023 แต่ส่วนใหญ่เขาต้องรับบทบาทตัวสำรองของโอนาน่าและมีโอกาสลงเล่นเพียงไม่กี่นัดในถ้วยเล็กอย่างคาราบาวคัพหรือ FA คัพการที่อาโมริมเลือกให้เขาเป็นตัวจริงในเกมลีก 2 นัดติดต่อกันจึงถือเป็นโอกาสทองที่บายินดีต้องคว้าไว้ให้ได้ ในเกมที่พบกับฟูแล่มบายินดีโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ โดยการเซฟสำคัญหลายครั้งช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการเสียประตูเพิ่ม ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้อาโมริมยังคงไว้วางใจเขาในตอนนี้ แต่คำถามคือเขาจะรักษาฟอร์มและตำแหน่งนี้ไว้ได้นานแค่ไหน เมื่อโอนาน่ากลับมาฟิต 100%แล้ว การตัดสินใจของอาโมริมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงปรัชญาการคุมทีมของเขาเท่านั้น แต่ยังจุดประเด็นให้แฟนบอลถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนว่า ใครกันแน่ที่สมควรเป็นมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ โอนาน่ายังคงเป็นผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์ในลีกชั้นนำและเคยพิสูจน์ตัวเองกับอินเตอร์มิลานในเวทียุโรป แต่ฟอร์มของเขาในฤดูกาลที่แล้วก็มีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยให้เห็น บายินดีอาจจะยังไม่มีชื่อชั้นเทียบเท่า แต่ฟอร์มในช่วงที่ได้รับโอกาสลงเล่นแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ควรมองข้ามไม่ได้ แม้ว่าจะมีความผิดพลาดบ้างก็ตาม ด้วยแนวทางของอาโมริมที่เน้นการแข่งขันภายในทีม และการตัดสินใจจากผลงานในสนามซ้อม ดูเหมือนว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแบบ 100%ซึ่งนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีม แมนยูไนเต็ดมีคิวลงสนามในเกมคาราบาวคัพรอบกลางสัปดาห์ โดยจะบุกไปเยือนกริมสบี้ ตามด้วยเกมสำคัญในพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดบ้านต้อนรับเบอร์ลี่ในสัปดาห์หน้า คำถามคืออาโมริมจะยังคงให้โอกาสบายินดีต่อไป หรือจะส่งโอนาน่ากลับมาทวงตำแหน่งมือหนึ่ง หรือบางทีเขาอาจจะเลือกหมุนเวียนผู้รักษาประตูตามความเหมาะสมของแต่ละนัด เอาล่ะเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมแสดงความคิดเห็น เราขอตั้งคำถามให้แฟนบอลได้ลองคิดตาม คุณคิดว่าอัลตาย บายินดีสมควรได้รับโอกาสเป็นมือหนึ่งต่อไป หรือโอนาน่าควรกลับมาทวงตำแหน่งคืน อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณด้านล่างนะครับ
ข่าวต่อไป วงการฟุตบอลร้อนระอุ เมื่อนาโปลี ทีมแชมป์กัลโช่เซเรียอาใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวรัสมุส ฮอยลุน กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยมีสกอตต์แม็กโทมิเน่ อดีตเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดง กลายเป็นกุญแจสำคัญในการโน้มน้าวให้ดีลนี้เกิดขึ้น หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวเบนยามินเชชโก กองหน้าดาวรุ่งชาวสโลวีเนีย เข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ดูเหมือนว่าอนาคตของฮอยลุนในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจะเริ่มไม่แน่นอน แหล่งข่าวยืนยันว่าฮอยลุนได้รับแจ้งว่าเขาสามารถย้ายทีมได้หากต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามในนัดเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก ส่งผลให้กองหน้าวัย 22 ปี เริ่มมองหาความท้าทายใหม่ เดิมทีฮอยลุนตั้งใจจะอยู่สู้เพื่อแย่งตำแหน่งในทีม แต่เมื่อโอกาสลงเล่นเริ่มน้อยลง เขาก็พร้อมหวนคืนสู่ลีกอิตาลี ที่ซึ่งเขาเคยสร้างชื่อกับอาตาลันตามาก่อน งานนี้นาโปลีกลายเป็นทีมเต็งที่พร้อมคว้าตัวเขาไปร่วมทัพ หลังจากที่พวกเขาต้องเสียโรเมลู ลูกากูไปเพราะอาการบาดเจ็บ หนึ่งในตัวแปรสำคัญของดีลนี้คือ สกอตต์ แม็กโทมิเน่ มิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์ ที่ย้ายจากแมนยูมาร่วมทีมนาโปลีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรก ช่วยพานาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอาได้อย่างยิ่งใหญ่ แม็กโทมิเน่ที่เคยเล่นเคียงข้างฮอยลุนในทีมปีศาจแดง กลายเป็นคนกลางที่ติดต่อพูดคุยกับกองหน้าเดนมาร์ก เพื่อโน้มน้าวให้ย้ายมาร่วมงานกันอีกครั้งในเมืองเนเปิลส์ ตามรายงานจาก Corriere dello Sport แม็กโทมิเน่ได้ติดต่อกับฮอยลุนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และการเจรจานี้ถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญที่จะนำไปสู่การตกลงขั้นสุดท้าย ว่ากันว่านาโปลีใกล้ปิดดีลนี้แล้ว โดยคาดว่าฮอยลุนจะย้ายมาในรูปแบบยืมตัว พร้อมเงื่อนไขซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้า นาโปลีในยุคนี้ไม่ใช่แค่ทีมที่แข็งแกร่ง แต่ยังเป็นสโมสรที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ภายใต้การนำของโค้ชที่เน้นเกมรุกดุดัน ฮอยลุนมีโอกาสที่จะกลับมาแจ้งเกิดในฐานะกองหน้าตัวหลักได้อีกครั้ง ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว แข็งแกร่ง และจมูกไวต่อการทำประตู เขาน่าจะเข้ากับระบบของนาโปลีได้อย่างลงตัว นอกจากนี้การมีแม็กโทมิเน่เป็นพี่ใหญ่คอยสนับสนุนในทีม จะช่วยให้ฮอยลุนปรับตัวเข้ากับชีวิตในอิตาลีได้ง่ายขึ้น แถมแฟนบอลนาโปลีที่ขึ้นชื่อว่าความคลั่งไคล้ยังพร้อมต้อนรับดาวยิงรายนี้อย่างอบอุ่น ดีลนี้ไม่เพียงแต่เป็นโอกาสของฮอยลุนในการพิสูจน์ตัวเอง แต่ยังเป็นการท้าทายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เลือกจะปล่อยตัวเขาไป การย้ายทีมครั้งนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของกองหน้าชาวเดนมาร์ก และเป็นการเสริมทัพที่น่าจับตามองของนาโปลีในฤดูกาลนี้ เอาละ คุณคิดว่าฮอยลุนจะกลับมาแจ้งเกิดในเซเรียอาได้หรือไม่ การย้ายไปนาโปลีจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการอยู่สู้ที่แมนยูหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณ แล้วมาลุ้นกันว่าราสมุส ฮอยลุนจะพานาโปลีไปถึงจุดไหนในฤดูกาลนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ